สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการส้มปากอยากเล่าแบบเร่งด่วนนิดๆหน่อยๆกับอีเวนต์พิเศษที่ทุกคนอยากจะพูดถึงตอนนี้นะครับกับพี่ปุ้นและก็พี่ฝ้ายนะครับผมก็ประเด็นวันนี้นะเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ตอนนี้ขอคุยกันนิดหน่อยนะครับว่าตอนนี้พี่ๆทั้งสองคนทำอะไรกันอยู่บ้างเริ่มจากพี่ปุ้นก่อนเลยแล้วกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ต้องอัปเดตก่อนว่าทีมอบจประชาชนของเราค่ะก็มีเรื่องให้ ทำการบ้านอีกหลายเรื่อง
อืมๆ
อย่างปุ้นตอนนี้ที่ดูแลรับผิดชอบก็คือกำลังดูแลเรื่องโครงการ EV Bus ของอบจ ค่ะ
อืม
ประชาชนทั่วไปอาจจะยังไม่ทราบว่าตอนนี้อบจมีโปรเจกต์ที่จะทำโครงการ EV เป็นของตัวเองแล้วก็มันกำลังจะมีการจัดซื้อจัดจ้าง
โอ้โฮ
แน่นอนว่า ก็ต้องหาข้อมูล
อื
โครงการนี้อยู่ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้ค่ะ
ม โอเคครับพี่ฝ้ายครับ
ค่ะ ค่ะส่วนของทีมเทศบาลประชาชนนะคะตอนนี้ก็มีโครงการค่ะเป็นรถรางมรดกโลกนะคะคือเชียงใหม่ของเราตอนนี้กำลังจะเข้าสู่การเป็นเมืองมรดกโลกนะคะทางทีมเทศบาลประชาชนนะคะก็อยาก
ครับ
เชิญชวนให้ทุกท่านรู้ว่า เชียงใหม่ของเราสวยงามยังไงแล้วก็สามารถเป็นมรดกโลกได้ยังไงแล้วก็มีประวัติความเป็นมาความสำคัญยังไงค่ะเดี๋ยวก็จะพบกันกับโครงการรถรางมรดกโลกค่ะ
ครับ อืม โอเคเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องดีกว่าพอดีมันมีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นประเด็นร้อนช่วงนี้มี search แล้วก็มีการเข้าดูกันเยอะมากนะครับมี engage เยอะมากกับเรื่องดอกไม้สีดำที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็อยากจะมีคนเกิดคำถามว่าเออใครเป็นคนทำมันมีที่มายังไงทำไมมันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ผมเองก็อยากรู้เป็นการส่วนตัวเหมือนกัน ครับผม
ค่ะ
ก็
มีใครอธิบายได้บ้างอาโอเคครับเทศบาล
ให้ส่วนของเทศบาล
ค่ะก็คือจริงๆแล้วอะเราก็พอจะทราบงบประมาณส่วนนี้อะค่ะมาตั้งแต่ที่
ครับ
มีการแถลงงบแล้ว
อืม
ตอนนั้นซึ่งแบบเราก็มีความสงสัยในงบประมาณของส่วนของตกแต่งเมืองอยู่แล้วว่ามันมีมูลค่าเยอะจน ทางเราเนี่ยก็คิดว่านอกจากจะมูลค่าเยอะแล้วก็ยังแบบซ้ำซ้อนด้วยอย่างมีงบตกแต่งเมืองแยกมาต่างหาก
อืม
แต่ก็มีงบในงบยี่เป็งในงบสงกรานต์ในงบอะไรต่างๆก็มีสอดงบตกแต่งเมืองอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนค่อนข้างจะ
อืม
อืม
แบบซ้ำซ้อนกันคือในตอนนั้นน่ะฝ้ายก็อยากจะแปรญัตติอยู่แล้วว่าแบบเหมือนแบบเฮ้ยมันแปลกๆนะเราอยากจะรู้ว่าไอ้งบตรงเนี้ยคุณจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะทราบในรายละเอียดก็เลยอยากจะแปรญัตติก็เลยทำเรื่องนำเสนอไปว่าเราอยากจะแปรญัตตินี้นะแต่ว่าการที่จะแปรญัตติได้ในสภาเทศบาลนครเชียงใหม่อะต้องมีสมาชิกสภาเทศบาลรับรอง2ท่าน
อืม อืม
แต่ว่าทางเราพรรคประชาชนมีสทอยู่แค่1คน ก็เลยไม่ได้มี
อาเข้าใจคือต้องรอมีคนมาช่วยรับรองด้วย
ใครให้การ รับรอง ใช่คือเราทำเรื่องไปแล้วแหละก็คือเราต้องได้2ลายเซ็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราถึงจะสามารถแปรญัตติได้
อืม อันนี้ผมถามแบบไม่รู้เลยถ้าสมมุติว่า
ได้ค่ะ
ประชาชนน่ะ มีความสงสัยประชาชนอยากจะแบบร่วมดูร่วมอะไรเนี่ยทำได้ไหมครับหรือว่ายังไงไม่ได้
ค่ะ จริงๆประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปฟังการประชุมสภาได้นะคะก็
อืม
ขออนุญาตทำเรื่องเข้าไปได้ค่ะ
ได้เหรอครับก็คือสมมุติว่าแบบผมอยากเข้าไปฟังปกติเหมือนมันไม่ได้เป็นลับใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ไม่ลับค่ะเหมือนจะลับแต่ไม่ลับนะคะจริงๆจริงๆสามารถเข้าไปได้อย่างปุ้นก็เคยเข้าไป
อ๋ อ
ใช่ค่ะเข้าไป
ใช่ค่ะก็ขอชื่อเข้าไปแต่ว่าก็สิ่งที่ฝ้ายพยายามก็คืออย่างที่บอกก็อยากจะให้มันมีการแปรยติเพื่อที่เราจะรู้งบตรงนี้ก็คือสงสัยอะตั้งแต่เอ๊ะตั้งแต่จุดนั้นละว่าเอ๊ะมันมูลค่าเยอะขนาดนี้มันจะทำออกมาเป็นยังไงนะ
ครับ
จนพอมันมาถึง วันที่ดอกไม้ดำเนี่ยแหละค่ะเราก็รู้สึกว่า
ครับ
ต้องบอกให้ประชาชนละต้องสื่อสารให้ประชาชนละว่าไอ้ดอกไม้ดำเนี่ยแล้วก็โครงการที่ตกแต่งยี่เป็งทั้งหมดเนี่ยมันมีมูลค่าถึง20กว่าล้าน
ครับ
ค่ะก็เลยได้ชี้แจงออกมาว่า
อืม
มันสมเหตุสมผลหรือเปล่ามันเหมาะสมหรือเปล่าก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่า วันนั้นฝ้ายก็ได้โพสต์ออกมาว่ามันมีมูลค่าเท่านี้นะเงี้ยค่ะอันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ค่ะ
โอเคอันนี้เหมือนได้ยินมาเนาะอย่างพี่ปุ้นก็เหมือนเรามีคุยๆกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมมันเป็นบริษัทเดิมๆ ได้ตลอดได้ทุกปีแล้วก็คือผมมีคนไป search บริษัทนี้เยอะมากอย่างเมื่อวานเนี่ย search เข้าไปประมาณ800กว่าวิวเลยในบางเว็บอะไรเงี้ยว่ามีบริษัทเนี้ย
อืมค่ะ
ทีเนี้ยพอไปดูจริงๆปรากฏว่ามันเป็นจังหวัดอื่น
อืม
เออมีเออมันจะทำไมก็เลยเกิดคำถามว่า
ที่ตั้งอยู่จังหวัดอื่น
อืม
ทำไมถึงไม่ใช้ที่มันมีอยู่ในเชียงใหม่เพราะว่า
อืม
เชียงใหม่มันก็มีนักออกแบบเก่งๆตั้งเยอะเราเป็นเมือง
ค่ะ
Design Week มีอะไรเป็นของตัวเองด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
ทำไมไม่ใช้ของเชียงใหม่ อันนี้พี่ปุ้นพอจะ
คำถามอันนี้ต้องแบ่งเป็น2 ประเด็นว่า
ครับ
อา
ทำไมไม่ใช้บริษัทในเชียงใหม่กับทำไมถึงเจ้านี้ได้งานมา
อืม อา
อาๆๆ
เนาะมันต้องแบ่งเป็น2อันอันแรกทำไมไม่ใช้ของเชียงใหม่จริงๆบริษัทนี้ถ้าเราตรวจสอบลึกลงไปค่ะ
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะมีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงรายเขาเคยมีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่มาก่อน
อืม
อืม
ค่ะเราพบว่าที่ตั้งของบริษัทนี้ค่ะเป็นบ้านหลังหนึ่ง
อืม
ซึ่งมีบริษัทและห้างหุ้นส่วนจำกัดอื่นๆอยู่ในที่เดียวกันด้วย
โอ้โฮเต็มไปหมดเลย
ก็เท่าที่เจอก็ประมาณ 7-8
เจ้าของเดียวกันไหมครับ
ที่ มีทั้งที่เป็นเจ้าของเดียวกันอยู่หลายอันและมีคนอื่นๆด้วย
อื ม
ค่ะ
แต่ว่าใช้ที่อยู่เดียวกัน แต่ว่าบริษัทนี้นะคะบริษัทที่กำลังเป็นกระแสอยู่นี้ได้ถูกโอนเปลี่ยนมือไปแล้ว
อืม ครับ
อืม
อา
เป็นเจ้าของคนปัจจุบัน และได้ย้ายที่อยู่จากเชียงใหม่เนี้ย ไปเป็นเชียงราย
โอ้
ค่ะอันนี้ก็คือทำไมเป็นเชียงรายแต่จริงๆเจ้าตัวเขาก็อาจจะอยู่เชียงใหม่นะคะ
อาไปๆมาๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่หลักๆก็อาจจะอยู่เชียงใหม่เห็นมีธุรกิจอื่นๆที่เชียงใหม่ด้วย
อืม
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
งั้นอีกอันต่อไปว่าทำไมถึงต้องเป็นที่นี่เพราะ
จึง
อืม
ว่าเห็นปกติมันจะต้องมีการบิดกัน
เป็นเจ้านี้
อืม
ค่ะ
ทำไมมันต้องมีการเจาะจงมันเร่งด่วนมันเฉพาะพิเศษอะไรขนาดนั้นเลยเห
ค่ะ
ยังไง
รออา
ค่ะ คือ
ครับ
อันเนี้ยเราก็ ได้ทำการดูย้อนหลังเนาะ3ปีที่ได้โพสต์ลงไปใน
ครับ
Facebook อะค่ะก็ได้ทำการดูย้อนหลังมันก็เป็นประมาณนั้นจริงๆก็คือมันจะเป็นการคัดเลือกแบบเดิมๆไม่ได้มีการ e-bidding แล้วก็เป็นบริษัทชื่อเดิมๆซึ่งมันก็สร้างความสงสัยให้กับประชาชนจริงๆแล้วก็ตอนนี้เราก็พยายามอยากจะให้เทศบาลเนี่ยเหมือนกับว่าออกมา
อืม
ตอบคำถามที่สงสัยที่เป็นชี้แจงประเด็น
ชี้แจง
อือๆๆ
ร้อนอยู่ตอนนี้ค่ะก็เอาจริงๆอะในเรื่องนี้ค่ะฝ้ายเคยได้ทำเป็นกระทู้ถามไปแล้วตั้งแต่ตอนที่เราสงสัยในงบประมาณว่าทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆอะส่งไปตั้งแต่วันที่19กันยาแล้วเป็นกระทู้ถาม
อืม
ก็จนปิดสมัยประชุมสภาไปตอนวันที่30กันยาก็คือประธานสภาก็ไม่ได้มีการเอากระทู้เนี่ย
เรื่องนี้มาพูดอา
บรรจุลงไปก็เลยเงียบหายไปก็เลยทำจดหมายตามไปอีกครั้งนึงเพราะเราก็มีความอยากรู้จริงๆว่า
อา อืม
มันมีความเหมาะสมไหมในราคาขนาดนี้ทำไมต้องทำเพราะว่า เรารู้สึกอะค่ะว่าแบบเมืองเชียงใหม่มันยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีเลยทั้งฟุตบาททั้งถนนและอะไรต่างๆและทำไมแต่ละปีอะเราต้องใช้เงินมูลค่ากว่า100 ล้านมาในการจัดอีเวนต์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นการตกแต่งเมืองแล้ว
อืม เขาอยากจะแบบสนับสนุนการท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ มันเราถึงอยากถามว่ามันจริงๆมันคุ้มค่าหรือเปล่ากับการที่มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่าถึงมีคำถามไปแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบ
อาครับ พี่ปุ้นพี่
เพราะ ค่ะ
จะถามพี่ปุ้นนิดหนึ่งอันนี้โทษทีแทรกมีพอจะมีตัวเลขหรือทราบตัวเลขไหมครับว่ามันมีการกระตุ้นจริงยังไงเท่าไรไหมครับพอจะมีไหม
ค่ะๆ
ก็ตัวเลขจริงๆอะค่ะอย่างที่เราเคยคุยกันคลิปที่แล้วเนาะ
อันนี้ต่อมาเนาะครับ
ค่ะ
มันต้องไปวัดด้วย
อา
SROI
อืม
อืม
ว่ามันกระตุ้นจริงหรือเปล่าตัวเลขมันมีประโยชน์กับใครบ้าง
อืม ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีการ
อืม
ทำตัวนี้ออกมาอย่างเป็นรูป
โอ้
อืม
ธรรม
อืม
แล้ว
เราก็ไม่รู้ว่าลงทุนเท่านี้แล้วมันคุ้ม
แล้วจะวัดได้ยังไงอะครับ
ใช่
ไหม
เพราะว่าอย่างที่บอกอะต่อนิดหนึ่งว่าเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำเหมือนกับว่าให้นักท่องเที่ยว
อืม ครับ
แต่คนในบ้านเราอะยังไม่มีความสุขเลยบ่นกันตลอดถนนไม่ดีฟุตบาทไม่ดีเมื่อไหร่จะมาลอกท่อคือเรารู้สึกว่าการเอางบประมาณที่มาขนาดเนี้ยค่ะเหมือนกับว่ามาทำตรงเนี้ยมันลำดับความสำคัญผิดหรือเปล่าหรือมันแบ่งสัดส่วนในการใช้เงินน่ะผิดหรือเปล่าเราเลยขอ
อืม
TOR หรือขออะไรต่างๆเพื่อเราอยากจะดูว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าแล้วมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าอย่างงี้สมมุติว่าประชาชนชาวเชียงใหม่เข้าไปฟังแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยมันไม่โอเคอยากจะมีส่วนร่วมในการแบบบอกว่าอยากได้โครงการนี้อยากให้เพิ่มโครงการนี้ในฐานะคนพื้นที่อะ
อืม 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 ค่ะ
ถ้าเขาจะทำอะเขาทำได้ยังไงได้มั่งครับอันเนี้ย
คือจริงๆอะถ้าประชาชนทั่วไปก็สามารถเขียนจดหมายหา
อืมอืม
นายกได้นะคะ ค่ะก็อาจจะแบบเป็นข้อเสนอแนะหรือแนะนำอะไรต่างๆอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ก็คือทางพรรคประชาชนเป็นคนกลางในการรับเรื่องนี้ได้ไหมแบบ
อืม จริงๆ
ได้ค่ะ
อ๋อได้เนาะ
ประชาช นจะเขียนเองก็ได้หรือจะให้มาบอกเราก็ได้
ผ่านผู้แทน
ว่าใช่ผ่านผู้แทนว่าอยากจะมีอะไรหรือมีความคิดเห็นอะไรยังไงค่ะ
ครับ อื ม ตะกี้พอพูดถึงเนาะมันก็เป็นเรื่องของทางเทศบาลอันนี้เราก็ตอบคำถามซึ่งเทศบาลเชียงใหม่เนี่ยก็ได้งบประมาณค่อนข้างเยอะมากในปีทีเนี้ยก็ต้องถามในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นอย่างอบจมีส่วนร่วมหรือเกี่ยวข้องตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะในโครงการนี้ในเรื่อง
อาครับ
ค่ะ
ราวนี้นะคะ
จริงๆอยากจะถามเรื่องอื่นๆเหมือนกันเดี๋ยว
ได้
ถาม
ค่ะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่างบประมาณของเทศบาลนครเชียงใหม่กับอบจ.ใกล้เคียงกัน
อืม
ใช่
มากๆค่ะ
อืม
2,000 ต้นๆกับ
ค่ะ 1,980
1,900
อื้อฮือ
ล้าน
ใช่ก็คือมันแทบจะใกล้เคียงกันแต่ว่าพื้นที่ต่างกันเยอะดังนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
งบประมาณเทศบาลนครเนี่ยเล่นได้เยอะเลยพื้นที่เล็กๆงบก้อนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่อื่นๆอะครับ
ที่อื่นๆหมายถึงว่าอบจ.
อ ฝั่ง ข้างนอก
2,200 ล้านเนี่ยต้องดูแล25อำเภอ
ค่ะ
โอ้โฮ
แต่ว่าเทศบาลดูแล40ตารางกิโลเมตร
อื้อฮือ
ค่ะแต่ว่า
ในอำเภอเมือง
ทีนี้พอถามว่าแล้วสจ.เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ยังไงต้องบอกว่าเรามีตัวลิงก์กันอยู่2เรื่องก็คือวิธีการจัดจ้างที่เหมือนกันเลย
อืม
ใน2หน่วยงานนี้แล้วก็ผู้ได้รับงานผู้รับเหมา
ค่ะ
ก็เท่าที่ดูมันก็จะเป็นวนเวียนกันเป็นเจ้าเดิมๆที่คอยรับงานทั้งอบจ.ทั้งเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ทั้งสองฝั่งเลยเหรอครับ
ทั้งสองฝั่งอย่างงานโครงการดอกไม้นี้
โอ้
ใช่ใช่
อือฮึ
ก็เป็นเจ้าเดียวกันกับที่รับงานใหญ่ๆประจำปีของอบจ.ก็คืองาน Charming
อื
Flower Festival ซึ่งอบจ.จ้างปีละกว่า100
ม
ล้านนะคะ
กับบริษัทนี้
กับบริษัทนี้เฉพาะโครงการนี้นะแต่มี
อืม
ค่ะ
บริษัทมีโครงการอื่นด้วย
ของคนอื่นๆ
ค่ะค่ะ
ที่อบจ.ก็ใช้เจ้านี้เหมือนกันแต่ทีนี้คำถามก็นำไปสู่คำถามที่ประชาชนให้ความสนใจก็คือว่าทำไมถึง
อืม อืม
ไม่เปิด e-bidding
อาทำไมไม่เปิดอะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ใช่
ความจริงแล้วเนี่ยตามที่ทุกท่านเข้าใจกันก็คือถ้ามันเกิน 500,000
อืม
อืม
มันจะต้อง e-bidding
อาใช่ๆ
ค่ะ
ค่ะก็ขออธิบายอย่างนี้จริงๆมันก็สามารถไม่ bidding ก็ได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องฉุกเฉิน
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าระยะเวลามันกระชั้นชิด
อืม
2คือเป็นโครงการที่มันค่อนข้างจะใช้ทักษะเฉพาะ
อืม
ค่ะอย่างเช่นงานการศึกษางานวิจัยต่างๆที่มันต้องเป็นแบบท่านนี้
ครับ
ค่ะ
เท่านั้นถึงจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้เชี่ยวชาญ
อาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
อืม
เฉพาะด้านประมาณนั้นแต่ทีนี้คำถามนำไปสู่โครงการนี้แล้วโครงการนี้มันเป็นงานเชี่ยวชาญเฉพาะด้านจริงไหม
อืม อืม
มันเร่งด่วนไหมด้วย
และมันเร่งด่วนไหมด้วยอย่า
เออ
อืม
งอบจ.จัดทุกปีนะคะ
ค่ะ
ใช่เรารู้ไทม์ไลน์ล่วงหน้าอันนี้ก็เหมือนกัน
ก็เหมือนซุ้มไฟใช่
อืม
ใช่
เป็นอีเวนท์ที่เรารู้ไทม์ไลน์ล่วงหน้า
ใช่
แต่ก็ยังมีคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบไม่ได้รับคำชี้แจงว่าทำไมถึงใช้วิธีการคัดเลือก
อืม
เจ้านี้เข้ามา
สมมุติผมเป็นอบจผมอาจจะตอบว่าก็นี่ไงก็ไม่รู้ว่าเจ้าอื่นเอามาเนี่ยเขาจะทำได้ดีเหมือนเจ้าเดิมไหมอย่างเงี้ยเขา
ใช่
ใช่
จะตอบอย่างงี้
ใช่ค่ะกระบวนการวิธีการคัดเลือกผู้รับจ้างเนี่ยมันถ้าใช้วิธีคัดเลือกอะนะคะมันคืออบจ.หรือว่าเทศบาลเนี่ย
ครับ
เรียกผู้รับเหมาเข้ามา3ท่าน
อือฮึ
จะเรียกนายกนายขอนายค
อืม
ยังไงก็ได้ไม่ได้มีกฎตรงนี้ว่าจะเรียกใคร
อืม อืม
ถ้าเกิดว่า เขาตั้งใจอะค่ะเขาตั้งใจจะยกงานให้นายก
อืม
เขาก็เอาบริษัทขอกับคอเนี่ยที่มีคุณสมบัติต่ำกว่าแน่ๆ
อืม
เข้ามา แล้วผลเป็นยังไงผลก็คือสุดท้าย
อาเข้าใจๆ
กก็จะได้ไป
ก็คล้ายเดิมอยู่ดีอือฮึ
ค่ะ
ใช่ค่ะมันคือกระบวนการเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะคะ
อือฮึ
อืม
แต่มันเป็นกระบวนการที่มันไม่ค่อยถูกใจ
อืม
อืมครับผม
ค่ะประมาณนั้น
อาทีนี้กลับมาเรื่องดอกไม้นิดหนึ่งพอดีก็
ค่ะ
สนใจเพราะมันเพิ่งสดๆร้อนๆ
เพิ่งเกิดขึ้น
ทีเนี้ยมันมีการเดี๋ยวเปลี่ยนสี
ค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนสีฟุตเดี๋ยวเปลี่ยน
ฟุตบาท
ฟุตบาทเดี๋ยวเปลี่ยนสีไอ้อะไรต่างๆเดี๋ยวถอนออกนั่นนู่นนี่
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ
อาอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นการใช้งบประมาณสิ้นเปลืองไหมครับหรือว่า ใครต้องรับผิดชอบถ้าอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจริงๆตรงนี้ก็น่าจะต้องเป็น
หรือว่าไม่มีเลย
ทางเทศบาลคุยกับผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าในงบประมาณเนี่ยเขาน่าจะตกลงกันไปเรียบร้อยแล้วว่ามันทำแค่นี้อย่าง
อืม
งานมันจบ
เงี้ยค่ะ
ครับ
แล้ว
งานมันจบแล้วแต่อยู่ๆต้องมาเปลี่ยนสี หรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นการตกลงกันของเทศบาลกับผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
อา
ค่ะ เราก็ต้องรอให้เขาออกมาชี้แจงตรงนี้เพราะเราก็ไม่ทราบไม่แน่ชัด
โอเค แล้วเขาเคยชี้แจงไหมครับ มีเขามาของผมอยากรู้เลยเขาเคยมาชี้แจงจริงๆอะกี่ครั้ง
ก็ ก็ที่ลงข่าวเมื่อวานใช่ไหมคะก็บอกว่าจะ แจ้งให้ผู้บริหารตอบปีหน้า
อืม
ค่ะเพราะว่าสมัยประชุมสภาค่ะมันจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้าก็คือเหมือนกับว่าจะตั้งเข้าไปเป็นกระทู้ถามกับผู้บริหารและให้ผู้บริหารน่ะตอบปีหน้า
อือฮึ อ้าวแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเขาถามช่วงเดือนกุมภา
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะมีอิเวนต์อื่นๆเกิดขึ้นมาใหม่อะไรที่เขาจะต้องชี้แจงกลายเป็นว่าเขาต้องมาชี้แจงเรื่องอดีตนานมากที่
ค่ะ อืม
คนเกือบจะลืมไปแล้วอย่างงี้ไม่ถือว่าช้าไปเหรอครับ
ทุกคนมีความรู้สึกเดียวกันค่ะว่ามันช้าเกินไปก็ตอนเนี้ยค่ะอย่างวันเนี้ยสสพลอยก็ยังเพิ่งลง
อืม อืม
โพสต์ไปว่าอยากจะให้เทศบาลน่ะรีบออกมา ชี้แจงรีบออกมาให้คำตอบแต่ละคนก็พยายามอยู่ค่ะในการที่อยากให้เทศบาลออกมาชี้แจงและให้คำตอบแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
อืม
การแถลงข่าวหรือว่าการชี้แจงใดๆจากเทศบาลค่ะ
โอเคครับอันนี้
อืม
ผมขอเลย คือ อยากจะให้ พี่ปุ้น นะครับแล้วก็
พี่ฝ้าย <chuckles>
พี่ฝ้ายนะครับผม เนี่ยบอกอยากให้พี่ปุ้นกับพี่ฝ้ายอะครับช่วยบอกหน่อยว่าตอนเนี้ยมันมีโครงการหรือมี อิเวนต์อะไรที่ควรจะจับตามองเป็นพิเศษไหม
อืม
ที่จะแนะนำให้แบบถ้าประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะช่วยเราเป็นหูเป็นตาให้เราเนี่ย
อืม
มีอะไรที่เราควรจะดูหรือจับตาช่วงนี้บ้างหรือสิ่งที่มันอาจจะเกิดในอนาคตหรือสิ่งที่มันอาจจะเกิดไปแล้วบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับ
จริงๆตามความรู้สึกปุ้นน่ะอยากจะให้ประชาชนเนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาทุกโครงการของภาครัฐเลยถ้าโครงการไหนที่เห็นแล้วว่ามีจุดเอ๊ะตรงไหนหรือว่าเก็บหลักฐานอะไรได้ที่มันไม่ปกติอะนะคะก็อยากให้ส่งให้เราแต่ว่าอย่างในของอบจเนี่ยโครงการที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำแล้วก็ได้รับคำถามจากประชาชนอยู่บ่อยครั้งจะมีอยู่2อันก็คือ
อืม ครับ
เป็นโครงการคอนเสิร์ตที่จัดปีละหลายครั้งเนาะ Music Journey ของอบจ.
อืม
งบประมาณแต่ละรอบก็หลายล้านบาทครั้งล่าสุด Music Journey 8 งบประมาณที่ใช้ก็ประมาณ14ล้านแล้วก็ยกเลิกไป
อืม
อืม
อันนั้นเราก็กำลังจะต้องไปตามว่ายกเลิกแล้วยังไงค่าจ้างศิลปิน
อืม
อา
ยังไงที่ยกเลิกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้คืนไหมจะทำยังไง
จัดการยังไงกับงบประมาณตรงนี้ต่อที่มันหายไป
จะจัดการยังไงใช่ ค่ะก็จะมี Music Journey ที่อยากจะให้ประชาชนเป็นหูเป็นตาเพราะว่า มันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งต่อปีแล้วก็ใช้งบประมาณเยอะมากๆค่ะแล้วก็อีกอันก็จะเป็นตัว
ค่ะ
Charming ที่บอกว่าใช้100ล้าน
ผม มีคนพูดถึงเหมือนกันผมไปเดินในงาน ไปเดินเล่นแถวๆอบจเวลา
ส่วนอบจ
ใช่สวนอบจที่มันจะมีการเดินมีการวิ่งพาหมาไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางที
อือฮึ
คนที่จัดงานหรือคนที่อยู่ในงานนั้นเขาก็จะมีพูดถึง Charming บ่อยมาก
ค่ะ
ค่ะงานดอกไม้
เออมันทำไมต้องโฟกัสงาน Charming
จริงๆประชาชนชอบนะคะงาน
ครับ
อืมใช่
สวยงามมันทำให้แบบเชียงใหม่มันดูคึกคักมันดูมีอะไร
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาไม่เคยรู้เลยว่างบประมาณที่ใช้ไปมันเป็นเท่าไหร่พอเราออกมาเปิดเนี่ยว่างาน
อืม
Charming มันใช้ไป100ล้านนะประชาชนก็หือ100ล้านเลยเหรอจากที่
โอ้มันสมกับราคา
ใช่จากที่ชอบก็อาจจะกลายเป็นถ้ามัน100ล้านไม่
อืม
เอ๊ะ <chuckles>
จัดก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะก็
เอามาทำถนนไหม
ใช่ก็แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่อยากให้ประชาชนช่วยกันเฝ้ามองก็คืออย่างงานของอบจ.ส่วนใหญ่อะค่ะผู้ที่เข้าไปขายสินค้าข้างในอะเขาบอกว่าให้ขายฟรี
อา เยอะ ครับ
อืม
ก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ค่ะแต่ก็อาจจะมีบางท่านที่บอกว่าอ้าวแล้วทำไมฉันถึงถูกเก็บตังค์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้า
อาอ๋อ นี่ต้องไปตามที่ใครอะครับเนี่ย
ท่านใดที่มีหลักฐานว่าถูกเรียกเก็บเงินยังไงก็สามารถแจ้ง
อืม ชี้แจงมาได้
พวกเราได้
แจ้งมาที่พรรคเหมือนเดิม
ใช่
ครับ
เป็นสจในเขตหรือเป็นอะไรก็ได้ค่ะก็เดี๋ยวเราจะช่วย ท่านดูติดตามแล้วก็หาคำตอบมาให้
ครับ
ก็ที่บอกว่าอยากให้ประชาชนช่วยจับตาดูก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ
ครับ
โครงการอิเวนต์ต่างๆของเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะเพราะว่างบประมาณแต่ละปีเนี่ยมันกว่า100ล้านไม่ว่าจะเป็น
มีโฟกัสไหมครับว่าเป็นโครงการไหนเป็นพิเศษ
ก็ทั้งยี่มันจะมีทั้งยี่เป็งสงกรานต์ไม้ดอกไม้ประดับปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างมันล้วนใช้เงินเยอะหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้จับตาดูนิดหนึ่งว่ามันใช้ไปอะมันคุ้มค่าไหมเพราะส่วนใหญ่ทุกอันมันก็คือแบบอยู่แค่แป๊บเดียว
อืม อืม
แล้วมันก็เอาไปทิ้งอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วก็เอาไปทิ้งมันไม่ได้เป็นอะไรที่
เฉพาะ4เท่าไร 40ตารางอะไรนะครับ
คงทน ถาวร40 ตารางกิโลเมตรค่ะ
10 ตารางกิโลเมตรใช้งบประมาณปีหนึ่ง
1,980 ล้าน <chuckles> ค่ะ
โอ้โฮ เยี่ยม <chuckles>
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเราก็อยากเห็นถนนดีฟุตบาทดีด้วยใช่ไหมคะคือจริงๆอ่ะเชียงใหม่เป็นเมืองที่สวยอยู่แล้วนะคะ
ครับ แต่ได้ห่านมานะครับ
อ่ะห่านด้วย <chuckles>
<chuckles> แต่ได้ห่านกระต่ายเหรอ
ได้ค่ะ
จะบอกว่าจริงๆเชียงใหม่เป็นเมืองที่สวยงามอยู่แล้วด้วยวัฒนธรรมด้วยอะไรต่างๆอะค่ะเราแค่แบบทำเมืองให้เราแบบน่าเดินน่าเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าสามารถจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อยู่แล้วคือไม่จำเป็นต้องมาตกแต่งอะไรที่มันแบบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าจะตกแต่งเยอะแยะมากมายขนาดนี้เราก็รู้สึกด้วยว่าแบบ
อืมใช่ อืม
คุณทำไมเหมือนแบบไม่ไปกระตุ้นเศรษฐกิจชาวบ้านหรือชุมชนด้วยหรือใช้ของของชุมชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโครงการที่
ครับ
ใช่
ยั่งยืน
มันก็จะทำให้เรารู้สึกคุ้มค่ากับการใช้เงินมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ อะตอนนี้ก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของซุ้มไฟที่เข้าตรงท่าแพเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยอยากจะให้เล่านิดหนึ่งครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงกับตรงนี้แล้วก็งบประมาณที่ใช้เราจะแล้วถ้าเราอยากรู้ว่ามันใช้เท่าไรอะไรยังไงเราต้องทำยังไงอะครับอันเนี้ย
ค่ะก็ซุ้มไฟเนี่ยจริงๆมันเพิ่งเริ่มมีปีแรกกับปี66ก็แบบฮือฮามากค่ะก็ซุ้มนั้นประมาณ7ล้าน
อืม อืม
ค่ะแล้วจากนั้นปี67ก็ยัง ชุมชนก็ยังชอบอยู่ประชาชนก็ยังชอบอยู่แต่ขึ้นมาเป็น14ล้าน
อืม
พอปีล่าสุดนะคะก็เป็น14ล้านเหมือนเดิมแต่ว่ากระแสเริ่มติดลบละเพราะว่าเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าแต่อย่างปีแรกๆเนี้ยค่ะมันเหมือนประสบความสำเร็จมากเพราะว่าอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่
มันดูไม่คุ้มค่าอย่างเงี้ยนะครับ
เหมือนกับว่าเอ้ยเชียงใหม่ยังไม่เคย
ไม่เคยมี
มีซุ้มไฟอะไรแบบนี้เลยพอปีที่2ก็ยังรักษา standard ไว้ได้ดีอยู่พอปีนี้อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้ประชาชนเริ่มเอะกันมากขึ้นว่ามัน14ล้านเลยเหรอแล้วเราทำไมต้องมาทุ่มเทกับตรงนี้
14 ล้านโทษนะครับ 14 ล้านนี่คือทั้งซุ้มไฟทั้งหมดเลยเหรอครับหรือว่าเป็นอย่างอื่นด้วย
ค่ะก็จริงๆตอนนี้เราขอ TOR ไปแต่ว่ายังไม่ได้แบบรายละเอียดที่ชัดเจนก็คือมันจะเป็นรวมๆว่าเป็นการตกแต่ง
ครับ
รวมถึงดอกไม้ด้วย
ค่ะ
อืม
รวมถึงดอกไม้
และซุ้มไฟอยู่ในก้อน14 ล้าน
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อไอ้ดอกไม้นั่นด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดอย่างงี้อยากจะรู้ประชาชนก็อยากจะรู้บ้างแบบในเนี้ยเป็นตัวแทนของแบบคนอยากรู้ในงบประมาณที่มันต้องใช้ว่ามันคุ้มค่าไหมทำยังไงอะครับอย่างเงี้ยจะไปขอดู
อืม ค่ะ คื
TOR ยังไง
อตอนนี้ทางเราก็ขอไปละกับทางเทศบาลแต่ว่ายังไม่ได้คำตอบแต่ถ้าเกิดได้คำตอบมาเดี๋ยวจะเอามาเผยแพร่ให้จะได้รู้ว่าแต่ละจุดอะค่ะมันคุ้มค่าไหม
ครับ อืม
ค่ะ
กับเงินที่เสียไปอย่างเงี้ยค่ะ
จริง
คำตอบนี่จะได้กุมภานู่นเลยหรือเปล่าครับ
<laughs> น่าจะ
ๆจริงๆประชาชนก็ขอได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
เขียนขอมันเป็นข้อมูลข่าวสารที่เปิดเผยได้มันไม่ใช่เป็นความลับอะไร
อืม ก็ตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วงท้ายเนาะอันนี้ก็อยากจะถามว่าพี่ฝ้ายพี่ปุ้นมีอะไรจะฝาก คนดูไหมครับผมว่ามีอะไรที่อยากให้ความร่วมมือสักหน่อยอะไรเงี้ยขอความร่วมมือเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็เราอะอยู่ในสภาเราเป็นเสียงข้างน้อยเรื่องงานพัฒนามันจะค่อนข้างยากค่ะเรามีสิทธิ์ในการเสนอโครงการเข้าไปนั่นแหละแต่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำเนี่ยเขาเป็นผู้พิจารณา
ค่ะ
อืม
เองแต่ทีนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คืองานตรวจสอบโครงการต่างๆที่มันถูกเคาะออกมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เราเป็นสจและสท เราไม่มีผู้ช่วยอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเราทำเองแล้วบางทีมันเป็นงานที่ค่อนข้างจะมหาศาลแล้วก็งานค่อนข้างเยอะเราก็อยากจะเชิญชวนบุคคลที่สนใจ
ค่ะ
อยากจะหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้เราเข้ามาเป็นทีมอาสาของเราได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากไว้ด้วยค่ะก็คล้ายๆกับสจ.ปุ้นนะคะก็คือ
ครับ
เทศบาลประชาชนก็คือมีสทแค่คนเดียวค่ะก็อาจจะขับเคลื่อนอะไรได้ลำบากนิดนึงยากนิดนึงแต่ว่าเราก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ค่ะก็จะตรวจสอบให้เต็มที่แล้วก็ก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะถ้าเกิดว่ามีเรื่องมีอะไรก็สามารถติดต่อมาได้ก็จะพยายามช่วยพยายามประสานอย่างเต็มที่ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมอบจ.แล้วก็ทีมเทศบาลประชาชนด้วยนะคะ
ครับผมก็มีอะไรฝากเหมือนกันนะฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพจพรรคประชาชนเชียงใหม่นะครับหรือทุกแพลตฟอร์มนะครับทั้ง
ค่ะ
YouTube TikTok มีไหมไม่รู้เดี๋ยวน่าจะมีนะฮะก็เดี๋ยวก็ว่ากันครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับสำหรับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณ
ค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
นะคะ